สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SuPeRTlez อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว wizard ที่ผมเอามาแบกเพื่อนๆนะครับ ในดันปลาหมึก epic นะครับ ว่า stat อัพอย่างไร ของสวมใส่เป็นอย่างไร skill เป็นยังไง และรวมถึง memory อัพแบบไหนนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหม เติมเกมแล้วเงินจะเข้าเมื่อไหร่ แล้วต้องรอถึงเมื่อไหร่กันล่ะ ทางเลือกใหม่ Pay to Win Top Up ถูกดีเร็ว ปลอดภัย เติมเกมชั้นนำมากมาย หาเติมได้แล้วที่ Pay to Win Top Up นะคร
คัรับ
บอย่างแรกที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็คือในส่วนของค่า stat นะครับ ว่าอัพกันอย่างไรนะครับ ตัวละครนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทาง INT กับ Luck ก่อนนะครับ ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน DEX ที่อัพ ห้าสิบเก้า เนี่ย เพราะว่าเราต้องการผลของการ์ดนูเบียนะครับ ที่หาร สิบสอง ลงตัวนะครับ แล้วนอกนั้นก็เอาไปลง Vit นะครับ ครับ อย่างที่ สอง ที่จะมาดูกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการอัพ skill ตัวละครนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ pause วิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัพตามได้นะครับ หรือว่าจะเอาไป apply ในตัวละครของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ คลาสแรกของ Magician น่าจะเน้นไปทาง Increase Spiritual Recovery นะครับ ส่วน class Wizard นะครับก็ Energy Code นะครับ ส่วน class High Wizard นะครับก็จะเน้นที่ Amplify กับ Safety Wall เนอะนะครับ class Warlock นะครับก็อยู่ที่ Recognize Spell กับ Fast Reading Spell นะครับ แล้วก็ White Imprison นะครับ แล้วก็ White Barrier นะฮะ และในแล้วก็มี Elemental Enhancement Theta Vortex แล้วก็ Status Wall Warner Ability นะครับ ส่วน Master Skill นะครับ ก็จะอัพเต็มในของ Master หนึ่ง นะครับ ครับ อย่างที่ สาม ที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือในเรื่องของของสวมใส่นะครับ ว่าตัวละครนี้สวมใส่ของอย่างไรบ้างนะครับ ออฟเป็นอย่างไรบ้าง เรามารับชมกันเลยครับนะครับ ในฝั่งซ้ายเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สมุดนะครับ จะใช้ Ignore เอ็ม ดี เอฟ ยี่สิบ นะครับ การ์ดใส่ Telepathy นะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ ก็จะคือออฟลดไล่ เจ็ดจุดห้า นะครับ การ์ดก็จะใส่เป็น Agave นะครับ ในส่วนของคุมนะครับ ก็จะใส่เป็น M D M Damage แปด นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดนูเบียบวก สี่ นะครับ ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็คือจะเป็น Off M Damage แปด นะครับ ใส่การ์ด Moonlight บวก สาม นะครับ ประดับครับ ข้างแรกนะครับ ก็คือจะเป็น M Pen หก นะครับ ใส่การ์ด Moonlight Triangle นะครับ อีกข้างอีกวงหนึ่งนะครับ ก็คือจะใส่ M Pen หก แล้วก็การ์ด Moonlight Triangle เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของฝั่งขวาครับ ไปดูที่อาวุธก่อนครับ อาวุธจะใส่ออฟลดไล่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนการ์ดจะใส่ Peony ดาว สอง ใบนะครับ ส่วนหัวครับใช้หมวกคินะครับ ออฟก็จะประมาณนี้ แต่ส่วนการ์ดการ์ดเนี่ยคือใส่การ์ดบาร์นะครับ Monocle ครับ ส่วนหน้าครับใช้ Ignore M Def ยี่สิบ นะครับ อ่า ส่วนปากครับใช้ปากหนวดเนาะนะครับ ที่จะได้ M Pen บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ออฟก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของหลังครับใส่ปีก สี่ แฉกนะครับ ออฟก็คือ Ignore M Def ห้า นะครับ ส่วนหางนะครับก็จะเป็นหางตัวนี้นะครับ ที่ได้ลมดินน้ำไฟนะครับที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ออฟก็จะเป็น M Damage แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เรามาดูในเรื่องของ Memory นะครับ ว่าตัวละครนี้ใช้ Memory แบบไหนบ้างนะครับ อ่า มาดูกันที่เมมแดงก่อนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเวททะลุ Ignore M Def นะครับ ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นเดียวกัน สาม อันเลยนะครับ นะครับ ในส่วนของเมมม่วงนะครับ ก็จะตีเผาเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมด สาม ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันเลยครับ อ่า นี่นะครับ จะเป็น Ignore M Def อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Pen สิบสอง นะครับ แล้วก็ตีเผาเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> และในส่วนของ Curse Magic Pen อันนี้นะครับ ก็คือเมื่อเจาะเกาะเวทเรามากกว่าป้องกันเวทของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะเพิ่ม Final Damage ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับที่สำคัญ ครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการยืม skill นะครับ ตัวละครนี้ก็จะยืม skill M Damage Increase นะครับ M Pen นะครับ แล้วก็ Improve Concentrate นะครับ ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Warlock สุดเทพนะครับ ที่แบกดันปลาหมึกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือเอามาถามผมใน live stream ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ